จากนโยบายที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แถลงต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้านการขนส่งทางอากาศ สรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้ เนื่องจากความต้องการการเดินทางและการขนส่งทางอากาศมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น จึงเร่งรัดการพัฒนาท่าอากาศยานภูมิภาค เพื่อให้สามารถเสริมศักยภาพของท่าอากาศยานหลักของประเทศ และพัฒนานิคมอุตสาหกรรมการบิน เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการซ่อมบำรุงอากาศยาน ตลอดจนพัฒนาประสิทธิภาพของการขนส่งทางอากาศให้มีมาตรฐานเท่าเทียมกับสากล โดยการพยากรณ์ตลาดการบินโลกโบอิงและแอร์บัส คาดว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ความต้องการทางอุตสาหกรรมการบินจะมีเพิ่มมากขึ้น ส่งผลโดยตรงต่อการผลิตบุคลากรทางการบินเพิ่มขึ้นด้วย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยมีปริมาณการขนส่งทางอากาศที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นหน้าที่ของเราคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมต่ออุตสาหกรรมตลาดการบินของโลก ก้าวไปพร้อมกับเรา สถาบันการบินพลเรือน สถาบันการบินพลเรือนจัดตั้งขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกองทุนพิเศษสหประชาชาติ ร่วมกับองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศและรัฐบาลไทย ปัจจุบันเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมที่ผลิตบุคลากรด้านการบินมาแล้วกว่า สามหมื่น คนจาก เจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลก ที่นี่มีหลักสูตรที่รับรองโดยกรมการบินพลเรือน และได้รับการรับรองจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ให้เป็นสมาชิกประเภทสามัญในโครงการ Train Air Plus สามารถเปิดหลักสูตรตามมาตรฐานที่นานาประเทศยอมรับ มีความพร้อมในการผลิตบุคลากรเพื่อทำงานในอุตสาหกรรมการบินและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องได้ทั่วโลก และสามารถพัฒนาหลักสูตรตามมาตรฐาน นับเป็นศูนย์ชำนาญพิเศษด้านกิจการการบินของประเทศที่ครบวงจรที่สุดของประเทศไทย เพื่อผลิตบุคลากรด้านการบินให้ครอบคลุมกับความต้องการของอุตสาหกรรมการบิน สถาบันการบินพลเรือนจึงเสนอแผนปรับปรุงโครงสร้างการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานของสถาบันการบินพลเรือน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งเป็น สาม ระยะได้แก่ ระยะสั้น เพื่อปรับปรุงหลักสูตรเดิมให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมการบินให้เท่าทันเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในอนาคต ระยะกลาง เพื่อพัฒนาบุคลากรและหลักสูตรให้รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินและอุตสาหกรรมการซ่อมบำรุงอากาศยานของประเทศไทย โดยมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานอุตสาหกรรมการบิน ระยะยาว เพื่อพัฒนาและรักษามาตรฐานสากลของสถาบันการบินพลเรือน ในการผลิตบุคลากรด้านการบินให้เป็นที่ยอมรับในอุตสาหกรรมการบิน ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างยั่งยืน โครงการก่อสร้างอาคารเรียน ศูนย์พัฒนาบุคลากรด้านการบิน อาคารฝ่ายอำนวยการ และสิ่งก่อสร้างประกอบพร้อมครุภัณฑ์ เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม ในการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ และการพัฒนาบุคลากรด้านการบินในระดับภูมิภาค คาดว่าจะเริ่มดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวงเงินงบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบจุดสี่หก ล้านบาท กว่า ห้า ทศวรรษที่เราตั้งใจ ทุ่มเท ผลิตบุคลากรเข้าสู่อุตสาหกรรมการบินที่มีชื่อเสียง และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องชั้นนำทั่วโลก ด้วยหลักสูตรที่ได้มาตรฐานซึ่งทั่วโลกให้การยอมรับ เหล่าคณาจารย์และวิทยากรที่มากความสามารถ ถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ตรง ด้วยความเป็นหนึ่งในสถานศึกษาเฉพาะทางด้านการบินที่ทันสมัย และครบวงจรที่สุดในประเทศไทย และด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตทางอุตสาหกรรมการบินให้เป็นมากกว่าความฝัน ก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปพร้อมกับเรา สถาบันการบินพลเรือน